นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติพัฒนากล้าเรากล้าพัฒนาชาติเพื่องานดีมีเงินกันโดยทั่วหน้าเราสู้จริงอยู่ข้างเคียงให้คนไทยได้พึ่งพิงของมันต้องไม่แพงและในกระเป๋าพวกเราต้องมีตังค์ชาติพัฒนากล้าเรากล้าพัฒนาชาติ
งานดีมีเงินของไม่แพง เลือกจำนงแสงวิมาน ผู้สมัครสสจังหวัดสมุทรปราการ เขต 6 อำเภอพระประแดง ยกเว้นตำบลบางจาก โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งกราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดสมุทรปราการ เขตเลือกตั้งที่ 6 อำเภอพระประแดง ที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
5 โมงเย็น เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสสโปรดเลือก นายจำนงแสงวิมาน เป็นสสเขต 6 อำเภอพระประแดง โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งโปรดเลือก จำนงแสงวิมานพรรคชาติพัฒนากล้า โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจำนงแสงวิมาน เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ชาติพัฒนากล้าเรากล้าพัฒนาชาติเพื่องานดีมีเงินกันโดยทั่วหน้าเราสู้จริงอยู่ข้างเคียงให้คนไทยได้พึ่งพิงของมันต้องไม่แพงและในกระเป๋าพวกเราต้องมีตังค์ชาติพัฒนากล้าเรากล้าพัฒนาชาติ
โปรดเลือก จำนงแสงวิมานพรรคชาติพัฒนากล้า โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจำนงแสงวิมาน เบอร์หนึ่ง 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 งานดีมีเงินของไม่แพงพรรคชาติพัฒนากล้านำโดยนายสุวัฒน์ลิปตพันลบ ประธานพรรคเลือกพรรคชาติพัฒนากล้า บัตรสีเขียว เลือกพรรคโปรดกา เบอร์14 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 เลือกสสเขต 6 อำเภอพระประแดงยกเว้นตำบลบางจากโปรดเลือก
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
นายจำนงแสงวิมาน โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 นายจำนงแสงวิมานพรรคชาติพัฒนากล้า เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ชาติพัฒนากล้าเรากล้าพัฒนาชาติเพื่องานดีมีเงินกันโดยทั่วหน้าเราสู้จริงอยู่ข้างเคียงให้คนไทยได้พึ่งพิงของมันต้องไม่แพงและในกระเป๋าพวกเราต้องมีตังค์ชาติพัฒนากล้าเรากล้าพัฒนาชาติ
โปรดเลือก จำนงแสงวิมานพรรคชาติพัฒนากล้า โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจำนงแสงวิมาน เบอร์หนึ่ง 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 เลือกคนดี เลือกคนเก่ง เลือกคนทำงานเป็น เลือกจำนงแสงวิมานกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม เป็นวันเลือกตั้ง เลือกพรรคชาติพัฒนากล้ากาเบอร์ 14 14 พฤษภาคม เลือกพรรคชาติพัฒนากล้ากาเบอร์ 14 เลือกสสเขต 6 อำเภอพระประแดง ยกเว้นตำบลบางจาก โปรดเลือกนายจำนงแสงวิมานพรรคชาติพัฒนากล้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
กล้าพัฒนาชาติชาติพัฒนากล้าเรากล้าพัฒนาชาติ